ดิฉันนะคะ นางสาวพิวาเรื่องลือยูค่ะ
ดิฉันนะคะ นางสาววนิดานะคะ ชื่อเล่นชื่อเจเจค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่น้ำตกภูซางค่ะ
วันนี้พวกเราก็มาจาก UP Travel นะคะ ค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านเดินทางเข้าสู่ unseen ค่ะ จังหวัดพะเยานะคะ เป็นจังหวัดเล็กๆ ภาพเมืองของพะเยาเนี่ยเป็นเมืองปิดค่ะ เป็นเมืองผ่านผู้คนที่แวะเวียนมามักมองข้ามและผ่านไป แต่ความจริงแล้วพะเยามีของดีอยู่มากค่ะ เป็นเมืองที่น่าอยู่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สมบูรณ์ มีความโดดเด่น มีทางด้านวัฒนธรรม งานหัตถกรรม และแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ อย่างเช่น กวนพะเยา วัดศรีคมคำ วัดอนาลโยพิพยาราม ศูนย์วัฒนธรรมไทย หรือการละเล่นที่เป็นเอกลักษณ์คือ การฟ้อนเจิง การเล่นมกร การขับรื้อ แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติค่ะ อุทยานแห่งชาติดอยหลวง น้ำตกจำปาทอง ค่ะ ดอยหนอก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงรอ และอุทยานแห่งชาติภูซางค่ะ ทางด้านหลังของเรานะคะ นี่ก็คือน้ำตกภูซางนั่นเองค่ะ ค่ะ ขึ้นชื่อน้ำตกแล้วก็ต้องเย็นสบายใช่ไหมคะ นี่ก็คือน้ำตกภูซางนั่นเองค่ะ ขึ้นชื่อว่าน้ำตกก็ต้องเย็นสบายชุ่มฉ่ำใช่ไหมคะมิยู
ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่วันนี้พวกเราจะพาไปสัมผัสกับน้ำตกอีกแห่งหนึ่งเลยนะคะ ที่ใครๆก็ต้องเยือนก็ต้องร้องว่าว้าวนะคะค่ะ จะมหัศจรรย์ขนาดไหนตามเราไปเที่ยวกันเลยค่ะ รัดหวัง
ถอดรองเท้าแล้วไปยืนถ่ายตรงนี้ได้ไหม
มึงก็เข้าไปดิ
มึงก็เข้าไปกับกูดิ
ตอนนี้นะคะ
ไม่รู้เลยด้วยเหตุผล
เราก็สัมผัสน้ำเย็นว้ายน้ำเย็นมากเลยอะน้ำเย็นมากเลยค่ะ
อะไร เวลาผ่านไปช้า ไม่นึกเลยเมื่อฉันได้อยู่กับเธอ อยู่กับเธอ เพราะอะไรพบกับเธอแล้วมันช่างเร็วจนเกือบลืมหายใจ
กูเดินมา
เวลามันดูช่างน้อยเกินไปแล้วเพราะอะไรแค่ได้มองหน้าเพียงสบตาพาให้ฉันนั้นลอย จะใช้เวลาที่น้อย
ที่ขึ้นไปบ่อซับน้ำอุ่นกันลงมาแล้ว เราลองไปถามความคิดเห็นของเขากันดีไหมคะ
ค่ะ ขึ้นไปกี่กิโลเมตรคะ
ไปวนมา
ค่ะ
เป็นทางเดิน
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำอุ่นอุ่นอุ่นยังไงคะหรือเป็นร้อนเลยหรือไงไม่ร้อนอุ่นค่ะ
น้องมาจากที่ไหนกันนะคะสุโขทัยค่ะ
น้องมาจากที่ไหนคะ อ๋อมาค้างคืนที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ไปภูชีฟ้า
อ๋อจะไปภูชี้ฟ้าต่ออ๋อเส้นทางนี้ยังสามารถเดินทางไปต่อภูชี้ฟ้าได้โดยไม่อยู่
ได้ค่ะ การเดินทางไปภูชีฟ้านะคะ เราเดินทางไปอีก 45 กิโลเมตร ก็ถึงภูชีฟ้าแล้วค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะน้องค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเรากำลังเดินทางมุ่งสู่บ่อน้ำอุ่นภูซางค่ะ
ค่ะค่ะสำหรับประวัติคร่าวๆนะคะเป็นไงบ้างคะยู
ค่ะ อุทยานน้ำตกแห่งชาติน้ำตกภูซางนะคะ เป็นบ่อซับน้ำอุ่นธรรมชาติ มีอุณหภูมิทั้งหมด 35 องศา น้ำตกภูซางหรือหลายคนเรียกว่าน้ำตกอุ่น อุทยานแห่งนี้ เป็นอุทยานลำดับที่ 98 ของไทย น้ำตกมีความแปลกใหม่ ตรงที่เป็นน้ำตกอุ่นแห่งเดียวของประเทศไทยนะคะ น้ำตกภูซางตั้งอยู่บนดอยผาหม่น เกิดจากสายน้ำที่ไหลจากผาหินปูน มีความสูงประมาณ 25 เมตรค่ะ บริเวณน้ำตกแห่งนี้ยังมีแอ่งมรกตใสราวกับกระจก จึงเหมาะแก่การลงแช่ให้อบอุ่นและสบายตัวนะคะ อีกทั้งบริเวณแห่งนี้ยังมีเส้นทางการชมป่าต้นน้ำ ป่าดงดิบอีกด้วยค่ะ สภาพภูมิอากาศที่น้ำตกแห่งนี้นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ มีทิวทัศน์ภูผาและภูเขาที่สวยงาม สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมุ่งหน้าไปสู่ความสวยงามของอุทยานแห่งชาติน้ำตกภูซาง หรือเรียกกันสั้นๆว่าน้ำตกอุ่นค่ะ
ค่ะตามไปเลยค่ะ
ไปชมกันค่ะ
ค่ะในฐานะที่เราเป็นนักท่องเที่ยวเราให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ยังไงบ้างคะ
ค่ะ อุทยานแห่งชาติแห่งนี้ มีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะ เราควรให้ความร่วมมือในการรักษาธรรมชาติ ไม่ทิ้งขยะ เพื่อให้ธรรมชาติของเราอยู่กับเราเป็นนานๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคน
ก็ลาไปก่อนเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เพียงสบตาพาให้ฉันนั้นลอย จะใช้เวลาที่น้อยให้ไปกับเธอ